พี่เบียร์เมื่อวานน้องฟังเพลงนั้นเป็นเด็กอนุบาล
อ้าวท่องสูตรคูณกันค่ะ ในห้องไม่คุยนะคะ
มาของสูตรคูณกัน มาของสูตรคูณกัน พ่อแม่คุณครูทุกคนจะเรียนเลขเก่ง มาของสูตรคูณกัน มาของสูตรคูณกัน พ่อแม่คุณครูทุกคนจะเรียนเลขเก่ง 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 11 22 2 12 24 2 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 10 2 3 5 10 5 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 3 10 30 31 33 32 36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 4 10 40 41 44 42 48 5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 5 10 50 51 55 52 60 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 50 6 10 60 61 66 62 72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 12 7 7 49 7 8 56 7 9 63 7 10 70 71 77 72 84 มาของสูตรคูณกัน มาของสูตรคูณกัน พ่อแม่คุณครูทุกคนจะเรียนเลขเก่ง มาของสูตรคูณกัน มาของสูตรคูณกัน พ่อแม่คุณครูทุกคนจะเรียนเลขเก่ง เอา8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 18 8 7 56 8 8 64 8 9 72 8 10 80 81 88 82
โนเน่ไม่ตี
9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 50 9 10 6 12 9 8 12 9 9 8 11 9 10 9 10 91 99 92 108 10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 11 100 11 110 12 120 11 1 12 22 13 33 14 15 51 6 61 70 71 8 81 9 91 10 100 11 11 121 11 2 112 12 1 12 2 2 20 2 3 6 2 4 4 8 2 5
เขามารับเงินไปแล้วก็เสร็จ ไม่ต้องถ่ายรูปคู่บัตรประชาชนอะไร
อ่าถ้าว่าเขาชื่อตรงอะนะ เออ
ไม่ต้องใช้ใบนี้เลย
เออไม่ต้องใช้ใบนี้
โอ้แล้วใครเอาไว้ให้เขาไว้น่ะสำเนาบัตรประชาชนน่ะ เมื่อวานพี่การบอกให้เอาไว้
ไม่ได้ อ้าว
เขาจะเอาบัตรแล้วจะเอา
ของพี่บอกว่าไม่ต้องใช้
เขาจะเอาบัตรประชาชนนั่นแหละ
ใช้แต่ใบนั้นเหรอเออ เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามากันหลายคนแล้วนะคะ วันนี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องแบบรูปนะคะแบบรูปของรูปเรขาคณิตนะคะ แบบรูปของรูปเรขาคณิต อุ้ย เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าแบบรูปของรูปเรขาคณิตเป็นยังไงนะคะถ้าเราจำได้ตอนที่เราเรียนแบบรูปก่อนหน้านี้จะมีจำนวนนะคะ จะมีจำนวน 1 3 5 7 แล้วก็ถามว่าจำนวนต่อไปคือจำนวนอะไรคะ จำได้ไหมเอ่ยแบบรูปที่เป็นตัวเลข ต่อไปก็ต้องเป็นจำนวนอะไรคะ9 11
แล้วก็มา11
13 15อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นจำนวน5 10 15จำนวนต่อไปคืออะไรคะ 20 25แล้วก็อะไรเอ่ย30อันนี้คือจำนวนแบบรูปของตัวเลขนะคะว่ามันเพิ่มขึ้นมันลดลงครั้งละเท่าไหร่ซึ่งมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงครั้งละเท่าๆกันใช่ไหมคะทีนี้วันนี้นะคะเราก็จะมาดู นะคะ แบบรูปของ ตัวเลขนะคะ เราก็จะมาดูแบบรูปของตัวเลขกันว่าแบบรูปของตัวเลขนี้นะคะขอโทษของรูปเรขาคณิตจะเป็นยังไง นักเรียนดูค่ะ
สามเหลี่ยมค่ะ
ดูนะคะธงสีฟ้า สีเขียว สีแดง ฟ้าเขียวแดงฟ้าเขียวแดงฟ้าแปลว่านะคะแปลว่าแบบรูปลักษณะชุดข้อมูลของธงอันนี้คือจะเริ่มที่ธงสีฟ้า ตามด้วยธงสีเขียวแล้วก็ธงสีแดงนะคะ จะเป็นฟ้าเขียวแดงฟ้าเขียวแดงเป็นชุดนะคะ ถ้าอันนี้เป็นสีฟ้าแสดงว่าธงอันต่อไปเป็นสี เขียว นะคะ เก่งจังเลยธงเรียงกันเป็น3ชุดชุดละ3สีซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ แบบรูปอันนี้นะคะเรียกว่าเป็นแบบรูปที่ซ้ำกันเกี่ยวกับสีนะคะเกี่ยวกับสี เป็นแบบรูปที่ซ้ำกันที่เกี่ยวกับสีเดี๋ยวดูแบบรูปต่อไปนะคะ นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง อันนี้นะคะดูนะคะแบบรูปอันนี้ เป็นรูปอะไรเนี่ยรูปกี่เหลี่ยม รูปกี่เหลี่ยมคะ
ห้าเหลี่ยม
รูปหกเหลี่ยมนะคะรูปหกเหลี่ยมเล็กเล็กใหญ่ เล็กเล็กใหญ่ใช่ไหมคะลักษณะแบบรูปคือเล็กเล็กแล้วก็ใหญ่นะคะเป็นรูปหกเหลี่ยมเรียงกันเป็นชุดชุดละ3รูปซ้ำไปเรื่อยๆนะคะซ้ำไปเรื่อยๆนะคะแบบรูปอันนี้เนี่ยเป็นแบบรูปเกี่ยวกับการซ้ำขนาดนะคะซ้ำขนาด อันนี้ค่ะ รถยนต์เครื่องบินเรือใบ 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 นะคะ แบบรูปอันนี้เนี่ยเป็นยังไงคะของเล่นวางกัน3ชุดชุดละ3ชนิดซ้ำไปเรื่อยๆนะคะเป็นแบบรูปที่ซ้ำเกี่ยวกับรูปร่างนะคะรูปร่าง เป็นแบบรูปที่ซ้ำเกี่ยวกับรูปร่างนะคะ แบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆนะคะอาจเกี่ยวกับรูปร่างขนาดหรือสีโดยในชุดที่ซ้ำจะมีกี่รูปก็ได้แต่ว่าต้องเป็นชุดที่เหมือนกันซ้ำไปเรื่อยๆนะคะซ้ำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
หนูเปิดรอไว้แล้วค่ะ
ค่ะหนูเปิดรอไว้แล้วนะคะ คนที่มีหนังสือดูในหนังสือก็ได้นะคะคนที่ไม่มีหนังสือดูในจอนะคะดูในจอได้เลยดูในจอเอาค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะเป็นรูปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมอันนี้เป็นแบบรูปที่รูปซ้ำกันเป็นไงคะ ชุดหนึ่งมีสองรูปใช่ไหมคะ ชุดหนึ่งเนี่ยมีแค่สองรูปคือห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะคะฉะนั้น ถ้ามีต่อไปก็ต้องเป็นไงคะเป็นรูปห้าเหลี่ยมแล้วก็เป็นรูปอะไรคะ หกเหลี่ยมใช่ไหมไม่ยาก ดูข้อที่สองค่ะ เป็นรูปลูกศรหมดเลยแต่ต่างกันที่สีนะคะสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวสีแดงสีน้ำเงินนะคะ แสดงว่าชุดแบบรูปเป็นไงคะมีสามสีใช่ไหมคะคือเขียวในจอเห็นเป็นสีส้มเหรอ จอครูเป็นสีแดงสีส้มก็สีส้มเขียวสีส้มสีน้ำเงิน เป็นชุดรูปแบบสีแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมรูปดาว รูปสี่เหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมรูปดาว รูปสี่เหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมรูปดาวนะคะอันนี้แสดงว่าชุดข้อมูลมีกี่อัน3อันคือชุดหนึ่งก็คือรูปสี่เหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็ ดาวใช่ไหมคะ
คุณครู ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ให้วงใช่ไหมคะ
ค่ะให้วงแบบที่ครูวงอ่ะลูก
ครูโบต้องทำตามเลยเหรอ
ข้อ4นะคะข้อ4อันนี้เนี่ยรูปเหมือนกันทุกอันเลยแต่ต่างกันที่สีนะคะเป็นสี อะไรเนี่ย สีเหลือง สีเขียวสีแดงสีฟ้า เหลืองเขียว แดงฟ้าสลับกันไปนะคะ เป็นชุดตามกันไปชุดนี้เป็นไงคะมี4อันชุดละ4สี ชุดละ4สีนะคะ ชุดนี้เป็นชุดละ4สี ดูข้อที่5ค่ะ ข้อที่5หัวใจไล่จากเล็กไปไล่ไปไปหาเป็นใหญ่ แล้วก็เล็กไปหาใหญ่อีกนะคะ แสดงว่าชุดข้อมูลชุดนี้เป็นไงคะ เรียงขนาดหัวใจจากเล็กไปหาใหญ่ชุดหนึ่งมี4ข้อมูลนะคะ ชุดหนึ่งมีหัวใจ4ดวง4ใน4ของห้องหัวใจ ฉันให้คุณหมด อ้าวดูข้อที่6ค่ะ ข้อที่6มีสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม แล้วก็อันนี้กี่เหลี่ยมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7เหลี่ยมนะคะ อันนี้เป็นชุดข้อมูลสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมเรียงกันนะคะ ใน1ชุดมี4รูปร่างนะคะ ใน1ชุดมี4รูปร่าง ดาวเป็นอะไรอะลูกอยู่ๆก็ลุกเดินนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่7ค่ะผีเสื้อนะคะ ม่วงส้มฟ้า ม่วงส้มฟ้าแล้วก็ม่วงส้มฟ้าแปลว่าในชุดข้อมูลมี3สีคือเริ่มจากสีม่วงสีส้มแล้วก็สีฟ้า นะคะ ม่วงส้มฟ้า ทีนี้มาดูนะคะข้างล่างค่ะ แอปเปิลใหญ่แอปเปิลเล็กอันนี้เป็นเกี่ยวกับลักษณะของขนาดนะคะขนาดแอปเปิล เราก็เป็นไงคะวงได้เลยแอปเปิล อันใหญ่แล้วก็อันเล็กนะคะยากไหมเนี่ย แบบรูปของรูปร่าง เรขาคณิต ไม่ยากเลยนะคะแบบรูปของเรขาคณิตไม่ยากเลย มีใครไม่ทันบ้างมีไหมเอ่ย ค่ะไม่เป็นไรค่ะอันนี้ครูไม่เอาคะแนนนะคะครูดูกัน
นี่ค่ะ
ทีนี้ดูค่ะ
ไม่เสร็จครับ
เอายังทำไม่เสร็จเหรอดูทำให้เสร็จทำให้เสร็จ เสร็จแล้วนะคะ
นะครับ
เสร็จแล้ว ไม่เสร็จทำให้เสร็จค่ะ
แล้วค่ะ
ดูหน้าต่อไปนะคะ อันนี้ให้กากบาททับรูปในช่องสี่เหลี่ยมด้านขวามือ ว่าเป็นรูปไหนที่หายไปนะคะ ข้อที่1วงกลม2วงแล้วก็วงรีใช่ไหมคะ วงกลม2วงแล้วก็วงรีแสดงว่ารูปที่หายไปคือรูปวงรีเอากากบาททับเลย กากบาททับเลยนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะห้าเหลี่ยมดาวหกเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมดาวหกเหลี่ยม พออันนี้มันหายไปมันตามด้วยดาวแล้วก็หกเหลี่ยมแปลว่าอันที่หายไปน่าจะเป็นรูปเรขาคณิตอะไรเอ่ย
ห้าเหลี่ยม
น่าจะเป็นรูปห้าเหลี่ยม
กากบาททับเลขห้าลงไป
เป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะ ต่อไป ข้อที่3ค่ะมีเล็กแล้วก็ว่างไว้แล้วก็ใหญ่มาดูชุดข้อมูลถัดไปเล็กกลางใหญ่ เล็กกลางใหญ่แปลว่าข้อมูลที่หายไปตรงนี้น่าจะเป็นภาพ อันกลางใช่ไหมคะสูงตรงกลาง กากบาทเลยค่ะ
ที่สี่ไข่ครับ
ข้อที่4เหรอดูกันก่อนมีไก่ แม่ไก่ลูกไก่ไข่แม่ไก่ลูกไก่ไข่แม่ไก่ลูกไก่อันนี้หายไปก็คือเป็น ไข่นั่นเองไข่ไก่นะคะไข่ไก่ ต่อไป อันนี้เป็นรั้วค่ะรั้วเริ่มจากสีเขียวแดงฟ้าม่วงเขียวแดงฟ้าม่วงเขียวอันนี้หายไปคือสีอะไรเอ่ย
อันดามา สีแดงครับ ดาเพื่อนรัก
สวัสดีค่ะ ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวส่งให้ค่ะ
ดาเพื่อนรัก
แป๊บหนึ่งนะ ครูส่งลิงก์ให้อันดาเพื่อนรักก่อน
อันดาเพื่อนรัก เสร็จแล้วค่ะ
จริงเหรอ เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วไวไปไหมอ่ะ
แล้วเหมือนกันครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนข้อ5ข้อ5ตอบอะไร
สี
ข้อ5ตอบสีอะไรจ๊ะ สีแดงที่หายไปคือสีแดง อ้าวข้อ6เป็นวิวัฒนาการของเมล็ดพืชจากเป็นเมล็ดเริ่มงอกรากงอกใบเลี้ยงงอกต้นนะคะแสดงว่าอันที่หายไปคืออันไหนเนี่ย อันที่สองนะคะงอกราก ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศเล็ก เราไม่รู้แล้วก็กลางเล็กใหญ่กลางเล็กใหญ่กลางแปลว่ามะเขือเทศที่หายไปคือขนาด กลางอ้าวไม่ใช่ขนาดใหญ่สุดขนาดใหญ่สุดขอโทษ ครูมึนครูมึนครูมึน ต่อไปนะคะอันนี้เป็นสีขาวน้ำตาลฟ้า แล้วนี่ที่หายไปสีอะไรเนี่ย แล้วก็ขาวน้ำตาลฟ้าน้ำตาลเข้มฉะนั้นสีที่หายไปคือสี น้ำตาลเข้มไหนใครถูกหมดเลยยกมือ ใครถูกหมดเลยยกมือค่ะ อ๋อถูกหมดเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ